มาติดตามรถเถ้าแก่กำลังถอยใส่ดินอยู่ครับ คันนี้เถ้าแก่ขับเองครับลูกน้องขับแมคโคร นอกนั้น มีแต่รถร่วมนะครับ ก็จะมารวมทีมกันเป็นทีมใจรุ่งเรือง ไปลงงานเหมาเจ้าเดียวกันครับ ทีมนี้มีทั้งหมด10 คันแต่ ไม่ได้มา2 คัน มาแค่8 คัน ถ้ามาทั้งหมดก็10 คันครับ นี่ก็คือนายหน้านะครับ มาบอกที่ให้ตักที่ใหม่ครับเพราะว่าดินตรงนี้จะหมด ดินขาดก็ขาดไม่เยอะครับขาดไม่ถึง100 เที่ยวนะ นี่เถ้าแก่ก็กำลังลงไปดูที่ตักครับตักที่ใหม่ แต่ก็ตักอยู่ใกล้ๆกันครับ คันนี้เครื่อง195เป็นรถเป็นเครื่องจากนอก คิวต่อไปก็จะเป็นของ คิวของ บุ๋มบิ๋มดินด่วนครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตาม คลิปของพิกุลทองต่อไปนะครับขอบคุณครับ